สวัสดีครับผม วันนี้บ่าว วร ชัยราชนะครับผม พาเพื่อนๆ นะครับผม มาเดินเที่ยวนะครับผม มาเดินเที่ยวหาดทรายขาวนะครับผม พา FC นะครับผมมาเดินชมบรรยากาศนะครับ หาดทรายขาวนะครับผม หาดทรายขาวมีของเล่นเยอะแยะมากมายเลยนะครับผม ตอนนี้เขามีหลายโซนให้เล่นมากๆ เลยนะครับ ของเล่นมีเยอะแยะมากมายนะฮะ สำหรับเด็กๆ หรือว่าผู้ใหญ่นะฮะ ที่นั่งพักผ่อนก็มีเยอะนะครับ เลือกเลยนะครับผม ถ้ามาเที่ยวเลือกสถานที่ได้เลยนะครับผม เลือกหาที่หม่องนั่งได้เลยนะครับ ตามสะดวกสบายนะครับผม วิวก็สวยนะครับ แต่ละโซนแต่ละโซนนะครับ วันนี้เราก็เลยได้พาเพื่อนๆ นะฮะ FC และผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลนะครับผม ได้มาเที่ยวเก็บเอาบรรยากาศสวยๆ วิวสวยๆ นะครับผม มาฝากพ่อแม่พี่น้อง FC นะครับ ผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลนะครับผม บางคนก็เคยมาเที่ยว บางคนก็ยังไม่เคยมาเที่ยวนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาเปลี่ยนใหม่ไปเรื่อยๆ นะครับ ปรับสถานที่ไปเรื่อยๆ นะฮะ มีหลายที่ให้ท่องเที่ยวนะครับผม มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เดินมาโซนด้านนี้นะครับผม ก็สวยงามไปเรื่อยๆ นะฮะ เดินไปเรื่อยๆ นะฮะ ตอนนี้เราพาเดินเลาะรอบหนองนะครับผม หรือว่าโซนที่เขาให้เล่นน้ำนะฮะ เราก็เดินไปเรื่อยๆ นะฮะ เก็บเอาบรรยากาศมาฝาก FC นะครับผม วิวสวยนะฮะ บรรยากาศดีๆ นะครับผม คนเล่นน้ำก็เยอะนะฮะ แต่ว่าอีกโซนหนึ่ง แต่ว่าโซนนี้เขาเล่นแต่อันด้านหน้านะฮะ อันนี้เป็นโซนเขากำลังเฮ็ดใหม่นะครับผม ปรับปรุงใหม่ไปเรื่อยๆ นะฮะ คนก็เลยไม่ค่อยเยอะนะฮะโซนนี้ ถ้าไปอีกโซนด้านหลังโน้น ด้านโน้นนะฮะ คนเยอะมากเลยนะฮะ บรรยากาศก็ดีนะครับผม วิวก็สวยนะฮะ อันนี้เป็นด้านหลังนะฮะ บรรยากาศทุ่งนานะฮะ เขากำลังทำนานะครับ วิวก็สวยนะครับผม มองไปมุมนั้นนะครับ ข้าวพวงกำลังตั้งหน่อนะครับผม สวยงามมากๆ เลยนะฮะ อันนี้เราเดิน พาเดินชมวิวนะฮะ เดินไปเรื่อยๆ นะครับผม ยิ่งเดินยิ่งสวยนะฮะ ขอบคุณ FC นะครับผมผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลนะครับผมที่ติดตามชมนะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผม คลิปหน้าแล้วก็จะมาอัปเดต ให้เพื่อนๆแล้วก็พี่ๆได้รับชมอีกนะครับผม ชมไปทีละตอนทีละตอนนะครับผมขอบคุณมากๆครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม